ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
กราบสวัสดีพี่น้องชาว ROV ทุกท่านนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วันนี้ก็พบกับโตโร่นะครับผม เพิ่มเติมใส่ไข่มะนาวดองด้วย อัน ติของบะเริ่มครับ
Step back, everyone. The bull has arrived.
บะ เริ่ม พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ระเบิดเถิดเทิงได้เลยครับงานนี้
อย่าขยับ
ไปครับผมไปไป
The Monkey King's my bro. Charge!
เดี๋ยวหาคนทดสอบก่อนนะพี่น้องนะ สวยกระแทกทีหนึ่งอีโน่กระแทกไปที่หนึ่ง ถอยเพื่อนถอยถอย บอกให้ถอย
First blood.
โอเค แค่ ไม่ได้แอมพีเลยโน่ไม่ได้แอมพีเลยโน่โบกไปทิ้งลองลองลองไปทิ้งโอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
An ally has been defeated.
เสย เฮ้ยอะไรวะข้างตรงข้ามอะไรวะถอยพี่น้องถอย ถอยโอ้โหเปิดอันติมาพอดีซัดไปเลยพี่น้องตุบตับ ตุบตับมารับตับตุบลิง มา
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับพี่น้องครับ ว้า
An enemy has been defeated.
ทุบไปทีหนึ่ง กระเด้งไม่โอ้สวยเลย
Enemy has been defeated.
ลงแรงน่าจะเพิ่มมาอีกสัก skin หนึ่งน่าจะดี skill หนึ่งน่าจะ
An enemy has been defeated.
ดี ลิงจ๋าลิงจ๋าทอดเทียบกระเทียมดองปักบุก ลิงก็ไม่รอดแล้ว ลิงก็ไม่รอดลิงก็ไม่รอด
Talks with his hooves.
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองซัดเข้าไปอีกทีคาป้อมปุกปักปุกปัก สวย <laughs> ยิงได้อีกโอ้โหอลิเตอร์ใช้ skin ของ skill ของ เมดได้อีกโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยพี่น้องเอ๋ย มังกรนะครับมังกรนะครับ
An enemy has been defeated.
แอบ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 เพื่อนแอบแอบเพื่อนแอบ มาแล้วมาแล้วอุ้ย
Watch my horns!
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยว ซัดโอ้ย
Ultimate.
พลาดไปหน่อยเสยวิธีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเสยวิธีพี่น้องเอ้ยเปิดไหม
Shut down.
แหม มันเรียกมาแล้วเรียกเรียกเรียก บ้า เอาสวย เอาไปกินเล็กน้อยนี้ สวยเพื่อนเอาสวยยิงไปโอ้จะตายจะตายจะตายโทษทีเพื่อนโทษทีเพื่อน
The Monkey King's my bro!
ถอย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  อุ้ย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 ไม่รอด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 ไม่รอดรอดไม่รอด ไม่ได้แอมพี่หรอกโน่พี่แฟนพระมา
Ultimate.
พารอดครับพารอด
Oh, come on! I'm getting
An ally has been defeated.
ไว้หน่อยไว้หน่อย
It's crushing time!
Onslaught.
Watch my horn!
เดินไวหน่อยเดินไวหน่อย ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอา จะมาทำอะไรเพื่อนฉัน เดี๋ยว
The bull only talks with his hooves.
เปิดไปหน่อยเปิดไปจะหนีไปไหนลิงมาพอดีเอายอดเยี่ยมกระเทียมดอง แน่ไม่ตรง พี่น้องเอ้ย จังหวะเมื่อกี้ซัดไปนี่ เรียบ มันดีเหมือนกันครับ
An ally has been defeated.
แจ๋วแจ๋วเลยแบบนี้แจ๋ว
Who do I have to smash for a pair of
Your tower has been destroyed.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยมาเพื่อนถอยมา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ว้า ถอยมาก่อนเพื่อน โอ้โหเจ็บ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 หนีก่อน หนีก่อนแขวนพระรอดมาอีกแล้ว
Step back, everyone.
ถอยก่อนเพื่อน
The bull has arrived.
ถอยก่อนเพี้ยน
An enemy has been defeated.
นี่เราก็ยังไม่ตายเลยนะครับพี่น้องครับ
You have defeated an enemy. Bloodbath. Double kill. An enemy has been defeated. Aced.
เสยวิธีอย่ามาบ้านฉันอย่ามาบ้านฉัน โอ้ โหจังหวะนี้ต้องเปิดแล้วอันตินี้แน่นี้แน่
Legendary.
ช่วยเลยครับช่วยเลยครับจะหนีไปไหน
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower. Double kill. Triple kill.
ถอยก่อนนะพี่น้องถอยก่อน
Coming for you.
ถอยไหมถอยถอยไหมถอย
Ultimate.
บินมาแล้วบินมาแล้ว ปุ๊บปักสวย สวย ลิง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 ปุ๊บอีกทีปักตู ทำอะไรทำอะไรจ้าหนู ได้ได้ได้ถอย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  พี่เปิดแล้วกลัววิ่งไม่ทันนะพี่น้องนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถอยถอย จะไปไหนสักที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  บอกแล้วอย่ามายุ่งกับมะม่วงก็ร่วงได้นะ เดี๋ยวได้ไปคุยกับรากมะม่วงนะ สวยเพื่อนสวย สวย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยตีช่วยฉันด้วย ตายพี่น้อง ตายพี่น้อง ต้องเอาดาร์กอยู่แน่ๆเลยพี่น้องลิงอยู่ไหมอ้าวอ้าวอ้าวลิงลิงจะหนีไปไหน ดัก ปั๊มปั๊มอันติโชว์ไปทุกทีของเบอร์เริ่มเป็นไงหนูอ้าวหายไปไหน สงสัยใช้อันติเรียกกลับไป รวมเพื่อนรวมเพื่อน ฉันทำเพื่อนฉัน อย่ามาทำเพื่อนฉัน
Has destroyed a tower.
ติด หินเกะกะแท้เนาะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
Down.
แอบแอบแอบเพื่อนแอบ เอานะจังหวะนี้จังหวะนี้ซัดเข้าไปที
An ally has been defeated.
ซัดเข้าไปทีเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มไปอีกที ไม่ตาย เสียดายแท้เนาะ โอ้ลิงลิงลิง ไปตามไปไปตามไปไปตามไปล่าไป เอา ถอยก่อนเพื่อนถอย
I'm getting branded out here.
อ๋อเรียกกลับไปแล้วเรียกกลับไปแล้ว บอกว่ามันมากเลยครับโหมดใหม่ สุดยอด ถ้าอยากให้ผม ลงคลิปนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
An enemy has been defeated.
ก็ฝากติชมเข้ามากันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวคราวหน้าผม เล่นอีกก็ถ้า
The bull only talks with his
ได้ใช้ อันติของตัวอะไรก็จะมาลงให้ชมนะครับผม นี่ก็ซัดเข้าไปเลยครับซัด ถอยถอยเพื่อนถอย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 
Your team has destroyed a tower.
อันติ ของเบอร์เริ่มยังไม่มานะครับผม สวยสวยอ่ะลิงลิงลิงเจ๊กเจ๊ก ไงจ๊ะว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะซัดอันติของเบอร์เริ่มมาที่ซัดซัด ไม่ทันนะครับพี่น้องครับไม่ทันนะครับ
Step back, everyone.
มาแล้วถอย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 เดี๋ยวตาย
The bull has arrived.
เดี๋ยวฉันตาย
มันจบแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห มันดีเหมือนกันนะครับ
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
Let's go
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ถอย ถอยไม่มีใครให้ถอยแล้วก็ต้องถอย ลิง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  เพื่อนเป็น นายเพื่อนฉันเป็นนาย
Oh, come on, guys.
หมด
I'm getting branded out here.
เปิดอันติไปทิ้ง เปิดอันติไปทิ้งซัด แหม
นี่คืออาณาเขตของฉัน
เอาดากเอาดากเพื่อนเอาดากเพื่อนมาเอาดาก
An ally has been defeated.
ช่วยเพื่อนเอาดากเอาดาก ตีดากตีดากเลยเพื่อนตี
An enemy has been defeated.
ดากเลย เอ๊ะเหมือนใครมาเหมือนใครมาอันแน่อโชเชอโชเชกระดิ่งแมวอโชเชปุกปักปุกปัก
Enemy ultimate. Enemy ultimate.
ตายฉันตายเชย
Shut down.
ฉันตายเชยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ช่วย ช่วย ช่วย
Enemy onslaught.
ช่วยลิงมาเพื่อนช่วย
Idrasi Shunimen Hoshumeden Viroshunu.
ช่วยเลยเพื่อนช่วยเลยเพื่อนช่วยเลย โอ้โห
Watch my horns!
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
Charge!
อ้าวล็อกอ้าวลิงลิงลิงเพื่อนช่วยด้วย ลิงทำเพื่อนฉัน
Watch my horns!
ไอ้ลิงทำเพื่อนฉันเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
What did you expect?
ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
What? How'd you do that?
ต้องอยู่แถวๆนี้แหละเปิด เปิดไหนลิงอยู่ไหน ตามไม่ทันตามไม่ทัน ตามไม่ทันได้ไหมลิงอ้าวเสร็จในจังหวะนี้น้องนู่ปั๊บเปิดเบอร์เริ่มไปทีหนึ่งเปิบเสยอีกทีหนึ่งปึ๊บกดปุ๊บปั๊บตายเอามีเกิด
The Monkey King's my bro.
<laughs> พี่น้องเอ้ย
You have
พี่ น้องเอ้ย ถอยก่อนถอยก่อน โอ้เมื่อกี้ยังสวยอะเมื่อกี้ยังสวยเลยพี่น้องเอ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been
carry ใช่ไหม carry ใช่ไหม carry ใช่ไหมมาทำอ้อมาทำอะไรบ้านฉันนี่เปิดมาเริ่มไปที่ปุ๊ก
The bull only talks with his hooves.
เป็นไงเป็นไง รวมร่างกับเบอร์เริ่ม
It's crushing time!
ไม่รอดครับ
Watch my horn!
ตีคีบยากไปดีกว่า
An enemy
รอด้วยพี่น้องเอ้ยจบเลยจบเลย เหลืออะไรตัวหนึ่งตัวหนึ่งกระแทกเข้าไปปั๊บ เสยเบอร์เริ่มไปที่ตู้ ลอยลอยดิลอย มาสิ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 โอ้โหชนะ